มึงใครเนี่ยมึงอยู่บนรถเพื่อนกูเนี่ย
ติดหอยอยู่พัทยา
ครับ
ก็รู้ทันทีนะฮะว่าเทแน่นอน
น้าคิดไงครับ
เฮียไงคนแบบนี้ไง
นายจำไว้นะ
ไม่ค่อยเห็นนะคนเขาพ่นเทอร์โบรุ่นนี้คนทำก็น้อยนะ
ของไทยโด่งก็มีคันเดียว
เบาครับเบาหมายถึงผมมาเบาด้วยของก็พังไอ้เหี้ย
สะท้อนแสงนิดนึงครับผม
ไม่นิดเหรอพี่
ปลาหมึกชอบครับ
เออใครสนใจนะครับอยากได้หมึกโดยขับรถก็ลองติดต่อพี่เข้ามา ห้าสี่สามสอง
ครับผมสวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนครับวันนี้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรบินสันศรีสมานนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่หกทับสิบเอ็ดของเรา
ครับ
นะครับ ก็ตามสัญญาว่าเราจะเป็น countdown meeting เตรียมรองานใหญ่ของ underup วันที่สิบแปด
ครับ ก็วันนี้มีผม
อ่า
Moment Racings คุณแบงค์ streetmetal เรานัดกับใครไว้อีกคนนะคุณแบงค์
ครับผม มีใคร
จริงๆอ่ะเรามีคนที่ชอบแบบว่าลืมเราไม่เอาพวกอ่ะอย่างนี้ดีกว่าไม่เอาพวกมีคนเดียว
อ๋อไม่เอาพวก
เขาทิ้งเราไป
ก็
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาขอติ๊กเกอร์ด้วยนะ
อ่าฮะ
อืม
บอกว่าเอาติ๊กเกอร์โมเมนตัมกับ
อืม
อ่า Street Metal ด้วยเดี๋ยวผมจะมาเอา
อ่า อ่า
อ่า
พอมาถึงที่จะรถ
นี่ผมมาตั้งนานแล้วผมยังไม่เจอเขาเลยเนี่ยเบียร์
เออ
เบียร์
ทำไมเบียร์ผอมจังไง
ทำไมไม่ยอมลงรถสักทีอ่ะ
เฮ้ย
มึงใครเนี่ยมึงอยู่บนรถเพื่อนกูเนี่ย มึงใครเนี่ย
น้องครับ
มึงเป็นใครมึงบอกหน่อย
เขาเป็นน้องครับ
ชื่อ
แบงค์ครับ
ชื่อแบงค์
ครับผม
แล้วพี่ไปไหน
ผมไม่รู้ว่าพี่ผมไปไหน
อ้าวไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ได้ไง
พี่มีเด็กปะ
อันนี้ไม่รู้
ต้องขยี้ต้องขยี้
ผมผมรู้
ใช่ไปเที่ยวเที่ยวเด็กที่พัทยาปะ
คือเขา ผมไม่รู้ว่าไปไหนอ่ะ
อ้าวไม่รู้
เอางี้เอางี้
เขาไม่บอกอ่ะ
เรารู้เมื่อไหร่ว่าต้องขับรถคันนี้มา
รู้เมื่อเมื่อเมื่อตอนเช้าครับ
เขาโทรบอกว่าไง
โทรบอกว่าให้ขับรถมาที่นี่หน่อย
ป่านที่นี่หน่อย
ครับ มาหามาที่นี่เอารถเอารถ ซี อาร์ วี มาหน่อย
คือตัวมาไม่ได้แล้วก็ใช้น้องมา
ใช่ครับบอก เอาละครับเขาบอก
เอาจริงนะเพราะว่าเขาเกรงใจคนจัดเพราะว่าเป็นเพื่อนกันถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวไม่ได้มาเดี๋ยวเพื่อนงอนใช่ไหม เอาเอาเอาถามจริงๆถ้ามาทำอย่างเงี้ยงอนหนักกว่าเดิมไหม
เสียใจมากเลย
อ่ะ
ตอนประมาณสักช่วงสิบเอ็ดโมงกว่านะผมก็บอกเฮ้ยคุณเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าวันนี้คงจะได้เจอคุณเบียร์
ครับ อ่า
นะแล้วก็ทีมพวกเรานะครับปรากฏว่าเขาโพสต์เลยตอนเช้ากำลังนอนอยู่ริมทะเล
ใช่ อ่าใช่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 
วิวดีเลย นะผมก็เลยเม้นไปหนึ่งเม้นหลังจากเม้นปุ๊บประมาณสองนาทีโทรเข้ามาบอกว่าผมรักคุณเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
ก็รู้ทันทีนะฮะว่าเทแน่นอน
อ่า
ปากหวานก้นเปรี้ยวซะเลย
ใช่
เขาก็
เสียใจนะเสียใจ
ไม่เดี๋ยวนี้เขารุ่นโตแล้วไง
เออ
ไม่ต้องออกงานเ
อืม
เออนี่
องเอาแค่แบบ
ส่งน้องมาเนี่ย
ส่ง stand-in มา
โอ้โห
ส่งน้องมาเนี่ย
โอ
เนี่ยเราเสีย้ใจนะ
แล้วนี่น้องไม่รู้ว่างหรือเปล่านะ
เออ
ต้องมาให้มันเนี่ย
เออมาแบบงงๆใช่ไหมฮะ
โอ้โห แสบมากไอ้ตัวนี้
เศร้าจริงๆเออ
ใช้คำว่าทิ้งเพื่อนทิ้งฝูง โอ้โห
คำนี้ยังใช้กับเบียร์ได้เสมอ
ยังใช้กับคำได้อยู่ขายรถทิ้งเอาไปให้พอนะแบงค์
เออ
โอ้โห
ตอนแรกบอกว่ารัก อี จี
อ่า
อ่า
เออสุดท้ายก็ขายใส่เสื้อ อวย อี จี อีก
อ่
เออ
เอ
า
อแล้วพอโดนเราบีบก็มาแชร์รูปสี่ประตู
นี่ไง
กลัวเพื่อนว่าไงว่าหาว่าไม่เอาพวก
ใช่
ไม่เอาพวกแต่วันนี้เห็นชัดๆแล้วว่าไม่เอาพวก
เออ
ไม่เอาพวก
จริงๆผมให้ประโยคสุดท้ายในฐานะเขาคุณกับเขาก็เห็นเขาบอกว่าเคยทำงานด้วยกันมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ปลีกวิเวกไปทำ raceboyz
ใช่
แล้วเนี่ยเขาไปทำงี้กับคุณขอฝากหน่อย
raceboyz งานนี้เราเป็นคนจัดนายเทเรานายจำไว้นะ
<laughs> ขยี้บอกเลย
นายจำไว้
บอกเลยว่ากูขยี้แม่เบียร์
ใช่
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับครับครับผม
หลังจากที่เราแซวเลดบอยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่คนนี้ดีกว่าเห็นแล้วจี๊ดมากสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับพี่
ชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งเป็นเจ้าของรถคันนี้
ครับเป็นเจ้าของรถคันส้มท้ายโด่งครับผม เป็นเจ้าของอู่มงคลชัยครับ
บ้านเราเขาเรียกกันท้ายโด่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันคือโคโรนาเอ็กซ์เใช่ไหมพี่
ก็มันมีสองตัวครับ คือของผมเป็นตัวท้ายโด่ง ถ้าเป็นเอ็กซ์
ครับ
เอ ภายในจะไม่เหมือนกันแค่นี้ถ้าเป็น
อ๋อ
เอ็กซ์ ก็เป็นรุ่นรุ่นเดียวน้องผมอยู่ฝั่งนู้นอ่า
อ๋อ ครับผมแต่ว่าทรงโดยรวมบ้านเราจะเรียกว่าท้ายโด่ง
ท้ายโด่ง
ขออนุญาตเลยพี่ผมมีความทรงจำกับรถรุ่นนี้คือ
ได้
<laughs> ตอนยุคนั้น
อ่า
พ่อขับแท็กซี่แล้วมันรุ่นนี้มันเอาไปทำแท็กซี่
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
มันคงทนจริงๆอ่ะเขาเลยเอาไปทำกันใช่ไหมส่วนใหญ่ยุคนั้นก็เป็นโตโยต้านะตั้งแต่
ใช่ครับ
ดี เอ็กซ์ ตั้งแต่โคโรล่าอะไรมาก็ไล่มาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ทำไมถึงหยิบเอา body นี้มาทำครับพี่
พูดตรงๆก็เล่นตามเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะครับ
ครับผม
ก็เล่นตามเพื่อนมาเนี่ยแหละ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากรถพี่อ้ำรถพี่อ้ำก็เป็นโคโรนาสีขาวเหมือนกัน
ครับ
ที่วางเครื่องสี่
อ๋อสีขาวๆ
จี หกสามอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า ผมก็ได้แรงบันดาลใจกับแกมาแหละ
จากคันนั้นกัน
ก็เลยแต่งมาเลย
อืม
ก็เลยฉีกแนว เพราะว่าเขาออกแนวนั้น ผมก็เลยออกแนว
ครับ
Rocket Bunny ไปเลยทำเนี่ยพี่เอ็มเนี่ยแหละ
ครับ
สำนักงาน ที พี
คันนี้เครื่องอะไรพี่
เครื่องเดิมครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนไส้
เครื่องเดิม
แล้วก็เฟสโบเข้าไป
เป็นเทอร์โบของอะไรพี่
เป็นเทอร์โบของ เอ็ม อาร์ ทู แล้วก็อัพใบหน้านิดหน่อย ช่วยให้ boost ให้ลมให้ให้ลมมันดีขึ้นกว่าเก่า แค่นี้
สีห้องเครื่องกับสีรถทำอันไหนก่อนพี่หรือทำพร้อมกัน
สีห้องเครื่องครับ มันห้าปีหกปีแล้วครับ มันเริ่มจะหมดสภาพแล้วสิ
อืม ไม่ค่อยเห็นนะคนเขาพ่นเทอร์โบสีเดียวกับห้องเครื่อง
<laughs> ครับ ครับ
เออเดินมาสะดุดมากเลยโอ้แล้วแมทสีส้มกับเหลืองแป๊ดมากเออเด่นเดินมายังไงก็เห็นแต่ฝากระโปรงเป็นคาร์บอน
ผม <laughs> มันเด่น มันดึงเด่นขึ้นมาด้วยเลย ใช่ครับก่อนวางงั้นเลย
วางอยู่ตรงนั้นนะครับตัวฝากระโปรงครับแล้วอินเตอร์พี่อินเตอร์เป็นของตัวไหนนะพี่ที่เอามาใส่
อินเตอร์ผมก็สั่งมาจากพวกพวกเนี่ยครับ ก็ไม่รู้ว่างานของอะไร เห็นมันสวยก็เอามาใส่เลย
เข้ากับข้างหน้าพอดีนะอยู่ใต้คานพอดีเลย
ใช่ครับ ใช่
หม้อน้ำก็เก็บไว้อย่างนี้
ครับเสียบไว้ใต้คานในคานไป
ทำไมถึงสร้างเป็นแบบนี้อะพี่ตรงช่วงนี้คือ
ก็ตามกระแสครับเอาคานออก
อ๋อ แล้วนี้ก็เป็นสร้างเอง
สร้างเองทำเอง
เคยวัดแรงม้ากับตัวเครื่องไหมพี่
ก็เนี่ยยังจูนไม่เสร็จเลยครับ ตอนนี้ผมจูนได้มาสามร้อยสิบตัว
ครับ
boost bar หนึ่ง
จากเครื่องเดิมเทสโบ
ใช่ แต่ว่าไฟในผมก็มีบ้าง ไฟในผมก็ต้องมีทำบ้าง
ครับผม นิดๆหน่อยๆไม่นิด
ก็ก็ไม่นิด
ดูดูทรงรถแล้วไม่นิดเลยนะ
เพราะว่า เครื่องนี้ก่อนผมจะทำแบบสำเร็จได้ก็เครื่องนี้เครื่องเป็นตัวที่ห้าพอเรารู้รู้หลักมันแล้วว่ามันมันมีจุดไหนที่ด้อยเราต้องทำจุดด้อยให้มันให้มันดีขึ้นอ่า
อืม ครับ ครับ แล้วก่อนหน้านี้เล่นโตโยต้าตัวไหนมาก่อนเลยพี่หรือว่ามาจับตัวนี้เลย
ไม่ครับเมื่อก่อนผมเล่น Evo อยู่
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อน Evo ยุคนั้นผมไม่ค่อยมีตังค์นะและ
ครับ
Evo มันทำยากตรงที่ว่ามันมี Air โฟร์ ใส่ทีต้องใส่ F-Con อะไรอย่างเงี้ยทำทีพังพังผมเลยเบื่อ
อืม อ่าฮะ ก็เขาเรียกว่าอะไรทุนค่อนข้างสูงด้วย
ใช่ครับพอเบื่อแล้วเมื่อก่อนก็เลยขายตอนนั้นก็มาเล่น ดี เอ็กซ์ ทีหนึ่งแล้วเห็นรถมันเก่าไม่ไหวก็เลยปล่อยให้เพื่อนไปแล้วมาซื้อท้ายโด่งก็เลยมามาถึงทุกวันเนี้ย
นึกว่ามีความทรงจำอะไรกับตัวท้ายโด่งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีก็เห็นเพื่อนทำสวยก็เออทำมากดีกว่าแล้ว
<laughs> ไม่มีครับไม่มี ใช่ ใช่และอย่างมันสบายมันกว้างครับ
อืม
ตอนแรกมันมีเบาะครบเนี่ยแหละรถบ้านเนี่ยครับแต่พอมีรถอีกคันหนึ่งแล้วก็คันนี้ก็เอาให้มันเต็มไปเลย
ครับ เอาจริงๆรุ่นนี้คนทำก็น้อยนะหมายถึงว่าแบบเออที่แบบไม่ว่าจะซิ่งแต่งเตี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่
น้อยครับน้อยน้อยมาก ใช่ครับ มันเป็นที่แบบรถไม่รู้นะผมมองแต่งมันก็สวยนะครับมันก็สวยนะ
ก็น้อยอ่ะ สวยนะผมว่ามันแบบคือรถมันทรงใหญ่แล้วยิ่งมาทำแบบเป็น
ครับ
wide body หรือทำ part อลังอย่างนี้มันแบบ
อ่าฮะ
ดูอลังไปเลยอ่ะอืมถ้างั้นขอดูภายนอกหน่อยพี่อย่างตรงนี้ก็เป็นล้อไซส์อะไรพี่
ครับ ได้ครับ ขอบสิบแปด
สิบแปด
หน้าเก้าหลังสิบ
แล้วปกติจะมีโป่งเย็บอย่างนี้ไหมพี่
ใช่ครับก็มีเหมือนด้านหลังอะครับ
ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้ใส่มา
อ่าผมเปิดให้ดู
อ๋อ
ก็มีแบบครบลำนี่แหละแต่คือไนโน่ทางขึ้นมันสูงครับ
อ๋อ
ผมเลยต้องเอาออกเพราะมันขึ้นไม่ได้
เพราะว่าเนี่ยเห็นรอยมีใส่โป่งเย็บอยู่แล้วล้อค่งไม่ล้นขนาดนี้คงไม่ใช้งานกัน
ใช
<laughs> ล้นๆแบบนี้
ก็จะมีประมาณนี้
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีโป่งแหละ
อ่า ก็มีหน้าอย่างนี้
มีลิ้นด้วย
ครับ
อ๋อโห
เนี่ยครับ
อย่างกับรถแข่งอ่ะอย่างพวก Time Attack อะไรพวกนั้นอ่ะ
<laughs> ใช่
อ๋อนี่คือร้านมงคลชัย
ก็คือเป็นร้านของผมเองเลย
เขียน เขียนเป็นชื่ออู่เลย
ใช่
กระจกก็กระจกซิ่งเลยนะฮะเดี๋ยวดูข้างหลังก่อนแล้วกันแล้วโป่งพวกนี้พี่ทำเองไหมพี่หรือยังไง
ก็ร้าน พี ที คัสตอม
อ๋อ
เนี่ยแหละเจ้าของร้านเนี่ยรถข้างๆสีเหลืองเนี่ย
อ้าวเหรอครับอ๋อนี่ก็คือทำโป่งรับล้อมาเลย
อ่า ใช่ทำรับล้อ
แล้วพวกข้างหลังอะพี่ก็สร้างเองเหมือนกัน
ร้าน ใช่ครับออกแบบกับพี่เขาเนี่ยแหละ
ก็คือออกแบบเอง
ใช่ครับออกแบบให้เขาทำงี้งี้ว่า match หรือไม่ match ผ่อนจะทำมาได้ก็เฉพาะ
อืม
diff หลังเนี่ยผมทำมาขึ้นมาสามตัว
อ๋อ
มีตัวนี้ที่ match สุดแล้ว
กว่าจะเข้ารูปเข้ารอยสามอันพูดง่ายๆก็ลองผิดลองถูกกันมา
สวยสุด ใช่ ใช่
แล้วเนี่ยพี่ตัววิงตัวอะไรพวกเนี้ย
อ่าก็วิ่งก็
ก็ขึ้นโครงลองดูเหมือนกัน
ใช่ ไม่ลองอันนี้คือแบบจับปุ๊บแล้วว่าเออมันเข้าเลย
เข้าเลย เรามีแบบจากอันไหนมาก่อนไหมเขาเรียกว่าอะไร inspire จากดูจากรถอะไรมาก่อนไหม
<laughs> มี ก็ อาร์ สามห้า
อาร์ สามห้าอ๋อ
ใช่
วัสดุมันคืออะไรพี่อย่างเงี้ย
ไฟเบอร์หมดเลยครับส่วนนั้นก็เอามาหุ้มทีหลัง
นี่ครับ นี่ร้านนี้พี่ ที พี Custom เผื่อใครสนใจหรือแบบไม่รู้จะแต่งรถอะไรดีลองดูท้ายโด่งนี่อีกหนึ่งตัวเลือก
อ่า ติดต่อ ครับเพราะว่าผมก็สไตล์ผมแต่งของไทยโด่งก็มีคันเดียวผมก็ค่อนข้างที่จะกล้าพูดว่าน่าจะเป็นของโลกด้วย <laughs> เพราะว่า
<laughs> ใช่ใช่
เมืองนอกเขาก็ก๊อปปี้ผมไปคันหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าเขาออกไปอีกอย่างหนึ่ง
มันมีคลับมีกลุ่มอะไรที่เป็นเฉพาะท้ายโด่งไหมพี่
มีครับก็มี
มีอยู่ไหม
ขับกลุ่มไทยโด่งกลุ่มโคโรนายังมีอยู่นะครับ
บ้านเรา
search หาได้เลยในใน Facebook เนี่ยโคโรนาไทยแลนด์ก็มีก็ยังมีกลุ่มแบบออกไปทำทริปการทริปบุญทำบุญอะไรเงี้ยก็มีอยู่เหมือนกัน
แต่อาจจะ อือฮึ โอ้โห เกพึบ คอนโซลก็ยังเป็นของเดิมอยู่ติดรถแต่มาแปลงตรงนี้
ของเดิมครับ ใช่ก็เอาวียูออก
ติดสวงสวิตอะไรไป
ใช่ครับ
แล้วคันเกียร์พี่
คันเกียร์ก็ของเดิมมันนะครับ
แค่รื้อออก
รื้อออกเฉยๆใช่ตอนแรกผมจะใส่เคจูนแต่มันทำไม่ได้มันกลับฝั่งกันมันทำยากเลยไม่ทำเลย
แค่รื้อออกมาดูซิ่งขึ้นเลยนะพี่ เบาะก็เป็น
เออาสาหุ้มผ้าใหม่
คู่หนึ่ง ข้างหลัง roll bar ก็ขึ้นเองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
คือมันค่อยๆมาตอนแรกก็มีเบาะหลังมาเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่เป็นรถบ้านเลยเมื่อก่อนรถบ้านเลย
เออ นี่ครับฝากระโปรงอยู่นี่
นิ้วเดียวยกได้แล้วฝาโปร่ง
เบาใช่ไหมอ่ะ
เบาครับลองดูได้เลยยกได้เลย
เขาการันตีมาว่าเบาอ่ะก่อนเบาเดี๋ยวผมจะทำของพี่พังหรือเปล่าเนี่ยเบาครับเบาหมายถึงผมมาเบาด้วย เบาด้วยเดี๋ยวของก็พังไอ้เหี้ย
จูนเงียบไว้อะ
ก็ไม่ได้ลั่นอะไรเลยนะพี่
ใช่ไม่ลั่นครับเพราะว่าตอนแรกลั่นอย่างนี้อีก
อืม
ตอนนี้ผมยังจูนไม่เสร็จไงก็เลยปล่อยไว้ก่อน
อ๋อแต่ก็ต้องบอกคนดูนิดนึงว่าเราอยู่ในที่อย่างนี้ก็ไม่ไม่ควรจะเบิ้ลเสียงดังนะเดี๋ยวมันจะก่อกวนเดี๋ยวจะโดนแจ้งเอา
เดี๋ยวโดนแจ้ง
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาเอาก็เอาพอขำๆพอประมาณแล้วกันถ้าใครจะติดตามรถคันนี้ได้ที่ไหนพี่ Facebook หรืออะไร
ครับผม ก็ติด Facebook ผมก็มงคลชัยกาลาดแล้วก็เพจอู่ผมก็มงคลชัยกาลาดเหมือนกัน
ก็คือเผื่อใครดูแล้วรับอยากสนใจทำก็ติดต่อไปได้เลย
ใช่ ติดต่อได้เลยครับ
ครับผม
แต่ผมก็ไม่ได้ทำรุ่นนี้รุ่นเดียวหรอกผมทำทุกรุ่นเลยทำซิ่งทุกรุ่นเพราะว่าทำรุ่นนี้รุ่นเดียวมัน
ครับ มันก็มันหากินยากพูดง่ายๆ
ถูกต้องครับ
เพราะคนมันทำน้อย
ใช่คนหาทำที่ใจรักจริงอ่ะน้อยมากติดต่อมาได้ครับ
เออ เออ ได้ลองคุยกันดู
สอบถามได้ลองคุยกันดูครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้นะฮะเวลาหกโมงกว่าแล้วอาจจะดูมืดหน่อยตอนแรกผมว่าจะเลิกถ่ายแล้วแหละเพราะว่ามันแสงมันไม่พอจริงๆแต่เรามาเจอคนนี้คันนี้ต้องขอถ่ายไว้หน่อยนะฮะนี่ดูคันนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของกันดีกว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ครับผมชื่อเบียร์นะครับผมอยู่ทีมยาริสรามินทานะครับ
ชื่อเบียร์ ครับเป็นเจ้าของรถคันนี้
ใช่ครับผม
พี่ห้องเครื่องพี่จี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ
<laughs>
มันไอเดียมันมาจากอะไรครับพี่ดูหนังหรืออะไรครับพี่
เออ ส่วนตัวครับผมชอบเล่นเล่นไฟมากกว่า ผมชอบเล่นไฟเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นแต่
เล่นไฟหมายถึงไฟเป็นหลอดหรือไฟลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเปล่าพี่
ไฟไฟลอยครับอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ อ่าพี่ครับผมเชิญต่อเลยครับ
คือเป็นไฟไฟไฟ แอล อี ดีครับ
ครับ
ส่วนตัวผมชอบสีสันอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม
อือฮึ
ผมก็เลยแต่งรถออกมาเป็นสไตล์นี้ ก็เล่นสีเล่นแสงเล่นสีสันกันไปครับ
อ่าฮะที่เห็นนี่คือเอา แอล อี ดี ที่เป็นเส้นๆนะฮะมาตัด
ใช่ครับใช่ครับ
แปะตามคิ้ว
มาตัดแปะทำเองหมดทั้งคันเลยครับ
มาเลย คือเดินหลอดไฟเป็นคิ้วรถไปเลยพูดง่ายๆใช่ไหมนี่นะฮะที่เห็นก็ลากมานี่
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็มานี่ และพวกนี้ด้วย
ครับ
สายเสย ก็ให้มันสะท้อนแสงไปเลย สีอย่างนี้มันเป็นสีอย่างนี้มาเลยเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับสายเนี้ยผมผมทำเองครับก็คือไปซื้อสายถักมานะครับผมแล้วก็มันเป็นสีอย่างนี้เลยเขาเรียกสีโอรสครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
มันก็จะสะท้อนแสงนิดนึง
อ่าฮะ
ครับผม
ไม่นิดเหรอพี่ <laughs> ผมเดินมาจากตอนแรกตรงนั้นมืดๆ มาเจอตรงนี้ โอ้โห นึกว่าเฮ้ย มีเรือไดหมึกแถวนี้เหรอวะ
ครับปลาหมึกชอบครับ
เออ นี่ไปจอดริมทะเลนี่ไม่ต้องลงเรือเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องเดิม
ครับ เครื่องเดิมครับเครื่องเดิมครับก็ไล่ข้างนิดหน่อย
อืม มีปรับแต่งความแรงด้วย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
แล้วอย่างนี้มันเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ของรถถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
มีแค่ตรงนี้จุดเดียวป่ะครับ หรือว่าไฟที่ติดมีตรงอื่นด้วยตรงไหนเอ่ย
ก็มีไฟใต้ท้องครับ
อ๋อ ใต้ท้อง อย่างที่เราเคย
ของผมจะเป็นไฟวิ่งครับนะครับ
อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
อ่าครับใช่ครับ จะเป็นไฟวิ่งครับ
นี่นะครับ แล้วตะกี้เหมือนเห็นพี่ควบคุมมันด้วยจากโทรศัพท์มัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ยังไงอะพี่ช่วยช่วยเอาให้ดูหน่อย
ก็คือ ตัว controller ตัวนี้ครับมันจะเป็นควบคุมผ่าน
ครับ
Wi-Fi ครับผมครับจะเป็นอย่างนี้ครับคือเราชอบสีไหนนะครับเราเรากดได้เลยครับ
ครับ อ๋อ หมายถึงตัวนี้ ตัวหลอดที่วิ่งอยู่
ใช่ครับ
สมมติอาแดงก็ออกมาโทนแดง
ใช่ครับ อ่าแดงใช่ครับสมมุติอ่าไฟไฟห้องเครื่องนะครับผมเปลี่ยนสีเขียว
อ๋อ ครับ
เนี่ยครับ สีม่วงสีน้ำเงิน
เออว่ะ อันนี้มันเป็นแอป
คือแล้วแต่ชอบครับ
แอปที่มันทำมาเพื่ออย่างนี้เลยหรือว่า
ใช่ใช่ครับเขาผู้ผลิตเขาผลิตมาแบบนี้เลยก็คือ
อ๋อ
control ผ่าน Wi-Fi เลยอยู่ที่เราดีไซน์เลยว่าเราจะจะแยกส่วนไหมหรือว่าเราจะคุมทั้งหมดเลย
อืม ครับ ตรงจุดอื่นของรถมีอีกไหมพี่ ข้างลงข้างหลังข้างในมีอีกไหมฮะ
อ่ามีอีกครับผมของผมอะครับจะไม่ใช่สายซิ่งครับของผมจะเป็นสายเครื่องเสียงซะส่วนใหญ่ครับ
อ่าฮะ อ๋อ นี่ โอ้โห
ใช่ครับ
นี่เครื่องเสียง แต่เราไม่ต้องให้พี่เขาเปิดแล้วกัน ตรงนี้มันเป็นชุมชน เดี๋ยวจะ
ใช่ครับมันเป็นชุมชนครับ
เดี๋ยวจะลั่นเอา อันนี้คือชื่อกลุ่ม
ใช่ครับผม
ยาริส รามินทามีอันไหนโชว์ไหมนี่นี่นี่มีนี่ด้วย
ซะส่วนใหญ่
ตัวรถข้างนอกไม่ทำอะไรไหมพี่ ก็จัดทรงนิดๆหน่อย
ข้างนอกก็จัดทรงนิดๆหน่อยๆครับผมเปลี่ยนล้อแม็กใส่จาน
ๆใส่ลิ้นอะไรพวกนี้เนาะ
ครับฝากระโปรงใสครับ
เพื่อโชว์
ใช่ครับ
และอันนี้ก็คือเป็นค้ำ
เป็นไม้ค้ำเวลาเปิดตัวค้ำจะเป็นสแตนเลสครับ
แล้วตัวฝาพี่
ตัวฝาเป็นโพลีคาร์บอเนตครับ
ดูจากผ่านฝากระโปรงแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้ที่แม่งแม่งไม่ต่างเลยว่ะพี่ เวลาขับมีมีบินอะไรอย่างงี้มั้งไงพี่ มันก็ปกติใช่ไหม ไม่ได้มีแบบ
ไม่บินครับไม่บินครับเพราะว่าเขาล็อกเขาล็อกล็อกอย่างดีครับฝาตัวนี้จะจากเคปเทคคาร์บอนครับ
มันพึบพึบพึบไหมไม่ใช่ไหม อ๋อแคทเทค โอ้ย
ใช่ครับ
ร้านร้านนี้ร้านดังเนาะ
ครับ
มีว่าจะติดตรงไหนเพิ่มพี่ เอาแม่งรอบรถเลยหรือว่ายังไงเลย
เป็นโปรเจกต์อนาคตครับ
จริงเหรอ ผมพูดเล่นนะเนี่ย
จริงๆเป็นโปรเจกต์ในอนาคตครับก็ที่วางไว้คร่าวๆก็จะมีจะทำหลังคาเป็น
จริงเหรอ
วี ไอ พี ครับแล้วก็เล่นเล่นเป็นไฟวิบวับวิบวับทั้งคันเลยแล้วก็ตรงซุ้มล้ออะไรเงี้ยครับ
ครับ โอเค ขอบคุณพี่มากครับจากกลุ่มอะไรอีกทีพี่ฝากกลุ่มหน่อย
ครับ ยาริสรามินทาครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผม ได้ครับผม ใครมี อาร์ เอส อยู่อยากเข้ากลุ่มก็
ครับ
มีกลุ่มมีเฟซอะไรอยู่ใช่ไหมพี่
อ่าทักทักเพจมาได้ครับผมมีเพจเพจยาริสรามินทาอยู่ครับ
ได้ครับผมโอเค จากยาริสรามินทานะครับหรือใครสนใจนะครับ
ครับ
อยากได้หมึกโดยขับรถก็ลองติดต่อพี่เข้ามา แซวแซวเล่น
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
แซวเล่นขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เบียร์เขาฝากรถมาแต่ตัวไม่ได้มาน้าคิดไงครับ
เฮียไงคนแบบนี้ไง
<laughs>
จริงใครรู้จักผมฝากเลยนะโอ้โหเจอหน้าเบิร์ดกะโหลกครับนัดชาวบ้านช่องนัดผู้ยงผู้ใหญ่เขาไว้นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่มาเว้ยแล้วงานก็เป็นงานพวกนะงานพวกกันด้วยเบี้ยวบอกแล้วเด็กคนนี้มันไม่ไหว
ครับ ใช่
ชื่ออะไรนะ
เบียร์เลดบอยครับ
เบียร์เลดบอย
ผมเห็นรถเขาจอดอยู่งั้นแต่ผมหาตามตัวเขาไม่เจอ
นี่รถแล้วรถเอามานะใช้น้องชายมาพี่ไว้แวะไปแล้ว
ใช่ ใช่
น้องชายอยู่บ้านต้องทำมากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใช้เข้ามาขับรถมาให้ตัวเองไม่มาโอ้
ครับครับ ตัวเองอยู่พัทยากับหญิงอ่า
ติดติดหอยอยู่พัทยาบอกติดลมพี่เมื่อกี้ตรงมาพี่ผมติดลมผมไม่ไหวผมวานผมแม่งทั้งคืนเลยไม่เจ็ดแปดยกไม่ตื่นชัดอย่าตัดนะอย่าตัด
ครับ ครับผม โอเค โอเค โอเคตามนี้ขอบคุณมากนะไม่รบกวนนะแล้วขอบคุณครับ